สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับ แม่ม่วงครับผม จอดยกหัว ไหนๆก็ได้ รีวิวแล้ว เดี๋ยวพามา แนะนำ <coughs> หรือว่า <coughs> รีวิวแม่ม่วงให้ให้ผู้ติดตามได้ชมแล้วกัน ได้จอดครับ ยกหัววันนี้ ทำเครื่อง แม่ม่วงนี่เป็น ยางเก้าร้อยนะครับ กระทะแปดน็อต เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้ก็ เจ โอ แปด ซี ครับผม สองร้อยสิบแรงม้า แล้วก็มี อันนี้ผมว่าจะตัดระบบนะ ช็อปเบรก บางคน บางคนเผลอ ไปโดนอยู่ที่หัวมันอะ แล้วไม่รู้อะ มันส่งผลเสียต่อ กำลังเครื่องยนต์ครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดระบบออกเลย ช็อปเบรก เจ โอ แปด สปริงครับ ยี่สิบสี่ วาล์ว เปิดฝาแล้ว เดี๋ยว รื้อครับวันนี้ เคย รีวิวแต่ แม่ฟ้านะ คันนี้ ช่วงกระบะ ความกว้าง เดี๋ยววันนี้มารีวิวคันนี้ครับ กระบอกดำหกตันใหญ่ครับผม ย้อนแสงไหม อูเดียวกันครับ อูเดียวกันสองคันนี้ แต่มาคนละ มาคนละเดือน ฝาข้างนี้ความสูงนี่หกสิบเซนเท่ากันกับแม่ฟ้านะ แต่เสาใหญ่กว่าครับ ความยาวนี่ สามเมตรแปด ความกว้าง สองเมตรสาม ก็ทำไปเยอะเหมือนกันครับคันนี้ ตั้งแต่ได้มา แหนบหงแหนบหักเสริมแหนบ เอาใหญ่ครับ เดิมทีเป็น เดิมทีรถคันนี้เป็นรถเฮียบนะ มีมีเฮียบ ถังน้ำมัน หนึ่งร้อยลิตร ปกติถังน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นครับ อยู่ฝั่งขวา ให้เขาย้ายมาไว้ฝั่งซ้าย หัวนอกเลยครับ จากญี่ปุ่น หัวนอกนี้ บางคนก็อาจจะรู้นะครับ สังเกตที่ตรงนี้ด้วย กระจกโชว์ขา แล้วก็ สังเกตที่ ไฟความเร็วครับ สามดวงนี้ บางคันถอดออกก็ จะมี รูสายไฟ หลงเหลือให้เห็นอยู่ว่า มันมีสายไฟ ขึ้นมานะ ถ้า อธิบายยังไง ไฟความเร็ว ที่ญี่ปุ่นเขา เขามีกล้องแบบเหมือนเขาไม่ ไม่ค่อยตั้งด่านอะไรเงี้ยเขาก็มีกล้องตามถนนถ้าความเร็วเกินมันก็จะขึ้นสามดวงเลยครับ เนี่ย ไฟสามดวงเขียวๆตรงนี้นะ ทำอะไรไปบ้าง เปลี่ยนเกือบจะทุกอย่างแล้วครับหน้าแหนบหน้านี้ หน้าแปด นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนครับ ใหม่ๆเลย โลโก้ยังไม่ลอกเลยครับ แล้วก็เสริมแหนบ เสริมหมดเลย หน้าหลังซ้ายขวา เปลี่ยน ลูกยางแท่นเกียร์ลูกยางแท่นเครื่อง <coughs> เดิมเป็นรถเฮียบครับ นี่เขาซับตรงนี้มา ซับกลางแล้วก็เฮียบ เขียนอยู่ตรงนี้ระหว่างกลาง ราคาคันนี้ เก้าสิบ ครับ ที่ไปซื้อมาไปจับมา แต่ ผมตำหนิอยู่อย่างเดียวครับ รถคันนี้ที่ได้มา เรื่องสี <laughs> แต่เราไม่พูดหรอกว่าเราเอามาจากอู่ไหนหรือว่าอะไร เรื่องสีเรื่องรายละเอียดภายในครับคันนี้ ลวกมาก วันนี้เปิดฝาครับ เดี๋ยวลื้อ ลื้อเลย อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กินน้ำมันเครื่องแล้ว ฝุ่นเต็ม ไอดีเลยครับ ดู อันนี้ผมถูออกไปแล้วนะ นี่ขนาดกองสองชั้นนะครับ กินน้ำมันเครื่อง ควันออกไอเสีย ขาวนวลนวล แล้วก็ออกท่อระบาย เยอะมากครับ ทำไมเขาถึงเรียก สปริงแคปยี่สิบสี่วาล์ว <laughs> มันมียี่สิบสี่วาล์วจริงๆนะครับ เนี่ย สูบละสี่วาล์ว ถ้าเป็นคันนู้นก็สูบละสองวาล์วเอง เกียร์ เป็นเกียร์มากับรถเลยครับ เกียร์เดิมจากรถเลย เอช โอ แปดรอบสอง เกียร์กลางครับ ขนาดกลาง คันนู้นก็แปดรอบสองนะ เอช โอ แปดรอบสอง เกียร์เล็ก ก็สำหรับ ผู้ติดตามบางคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าให้ผมเปรียบเทียบระหว่าง อย่างผมก็พูดไปแล้วนะครับ ลองลองเข้าไป หาดู ในคลิป หลายๆคลิปดูครับ ผมก็ ก็อธิบายไปแล้ว เดี๋ยวคันนี้ <coughs> ต่อไปก็จะ ล้างตัวนี้ครับ เดี๋ยวทำเครื่องก่อน ล้างหม้อลมจามครับ มีน้ำมันออกแล้วเวลาจาม แต่เก็บลมดีครับลมไม่มีรั่วเลยคันนี้ ลมไม่รั่วเลยนะ พอดีไม่ได้พาชมภายในครับยกหัวไว้ ไป เดี๋ยวเรา เริ่มทำงานต่อครับ วันนี้พาชมแม่ม่วง จอดยกหัว ฟิตเครื่องหน่อยครับ เดี๋ยวเราล่ำลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝาก กดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป และกดติดตามให้กันนะ สวัสดีครับ